สิบ บทเรียนจากหนังสือ Momentum Master ใน part ที่ให้สัมภาษณ์โดย Dan Zanger ข้อที่หนึ่ง Volume เนี่ยสำคัญมากสำหรับ Momentum Stock เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาดูเนี่ยนอกจาก price pattern เขาก็จะดู volume ประกอบด้วยทุกครั้ง ข้อที่สอง เขาจะ short หุ้นที่หลุด trend line หรือว่าหลุดกรอบขาขึ้น ข้อที่สาม หุ้นที่แข็งแกร่งก็คือหุ้นที่สามารถทำ higher high ขึ้นมาได้เรื่อยๆ ข้อสี่ หุ้นที่กราฟเนี่ยเป็น invert head and shoulder เนี่ยก็คือ pattern เนี่ยจะเกิดหลังจากหุ้นตัวนั้นจบขาลงแล้ว อันนี้เคยเอาไปลองดูเองนะ ต้องบอกว่าใช้ได้จริงๆ ไปสังเกตง่ายๆ ถ้าหุ้นตัวไหนที่เป็นขาลงมานานๆ แล้วเราเริ่มเห็น invert head and shoulder เนี่ย หุ้นตัวนั้นเนี่ยน่า bet มาก เพราะว่ามันแปลว่าจบขาลงจริงๆ แล้วก็เวลาขึ้นเนี่ย ขึ้นได้ค่อนข้างที่จะแรงมากเลย ข้อที่ห้า หุ้นหักหุ้นขาขึ้นเนี่ย ก็คือหุ้นที่ยกฐานเป็นขั้นบันได ฐานขั้นบันไดก็คือบันไดใช่ไหมเอ่อ low เนี่ยมันก็จะยกขึ้นไปเรื่อยๆ high ก็จะยกไปเรื่อยๆเหมือนกัน ก็คือเกิดทั้ง higher high higher low สร้างฐานค่อนข้างแข็ง แล้วก็ในแต่ละช่วงที่พักแต่ละขั้นเนี่ย ก็คือยืนได้ดีแล้วก็ขึ้นต่อ ยืนได้ดีแล้วก็ขึ้นต่อ อย่างนี้ไปตลอด ข้อที่หก ถ้าซื้อหุ้นตอน break out ไม่ทันเนี่ย ก็ให้ซื้อตอนที่มัน pull back หรือว่าย่อลงมาที่เส้นแบบ moving average สิบ วัน หรือว่าเป็น สิบ period ในช่วงที่เราดูอยู่ ข้อที่เจ็ด ตลาดจะขึ้นดีมากในช่วงปีแรก ๆ ที่เฟดเนี่ยมีนโยบายการเงินผ่อนคลายก็คือมี easing policy แล้วก็ในช่วงที่ earning เนี่ยเริ่มฟื้นตัวจากเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยจบไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้สังเกตง่ายๆนะ ช่วงโควิดเราก็เห็นคล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน หรือว่าหลังจากเกิด crisis ของปี สองพันแปด เนี่ย พอช่วงที่มันแย่ละตลาดเนี่ยเฟดเขาก็ easing ตลาดก็ขึ้นแรงมากเป็นขา bull รอบใหญ่เลย อันนี้เนี่ยเอามาใช้ได้กับทุกครั้ง ข้อที่ แปด เวลาที่ตลาดเด้งจากการทำ oversold เนี่ย ให้ซื้อตอนที่แท่งกลับตัวผ่านลำดับสำคัญ หรือว่าใช้ตัวของ descending channel หรือว่าตัวของ wedge เนี่ยสำหรับจุดเข้าซื้อ อันนี้อาจจะต้องไปตีกราฟลองดูประกอบกันไปอีกทีหนึ่ง ข้อ เก้า ถ้าหุ้นขึ้นเยอะมากจาก breakout level เนี่ย แล้วกราฟก็ชันมากจริงเนี่ย แล้วถ้าไม่ใช่หุ้นใหญ่นะ โอกาสที่มันจะผันผวนแล้วก็ย่อตัวเนี่ย มีค่อนข้างที่จะสูง ยิ่งกราฟชันเท่าไหร่ความเสี่ยงก็ยิ่งมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดไม่ปรับฐานแรงๆ หรือว่าไม่ได้หลุดเลเวลสำคัญเนี่ย ยังไม่ต้องขายก็ได้ ข้อ สิบ หุ้นที่ผลงานแย่เนี่ย มักจะเป็นตัวแรกๆที่เขาคัดออกไปจากพอร์ตเลยนะ แล้วก็หาหุ้นตัวใหม่ที่มี potential ดีกว่าเนี่ย เข้ามาในพอร์ตแทน